เนี่ยในการยกหนึ่งครั้งครับ ตัวยกก็จะยกแล้วก็ตัวเหยียดตะกร้าให้ balance มันจะทำงานคู่กันครับ จะทำงานคู่กันด้วยปุ่มปุ่มเดียวครับ ก็ เนี่ยตอนนี้วิศวกรก็กำลังจะตั้ง balance ครับ ก็คือ teaching สั่งว่ายกเท่าไหร่เหยียดเท่าไหร่นี่ ยกลอยแล้วครับ นี่ก็คือป้อนโปรแกรมนะครับป้อนโปรแกรมให้ยก ต้องบอกว่านี่คือการ test นะครับ มันไม่ใช่การทำงานจริงครับ ต้องใส่โปรแกรมแล้วทำงานจริงมันต้อง smooth กว่านี้นะครับ เนี่ยเราจะให้ดูคร่าวๆว่าหลักการทำงานมันไปยังไง ความสูงยกเท่าไหร่ ก็ ใส่10ล้อมีกล่องสบายๆครับ เนี่ยครับ เนี่ยยกได้อีกครับ ดูครับ นี่ก็เนี่ยครับฝีมือคนไทย ได้กว่านี้ครับ อันนี้ก็ต้องดำหายนะครับดำหายเลย เนี่ย บึ้ม บึ้ม เต็ม10 ล้อแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็กำลังใส่โปรแกรมให้มัน smooth กว่านี้ครับ เราต้องบอกกันว่านี่คือรถต้นแบบครับ มันไม่ใช่รถลูกค้าหรือรถอะไรครับรถต้นแบบของทางโรงงานนะครับนี่ดูการยกขึ้นเนี่ย ความสูงนะครับ ดู ความสูงก็ประมาณ5 เมตร สบายสบายครับ5 เมตรกว่า เนี่ย จากพื้นลงล่างครับ ก็ น่าจะเกือบ รถคันนี้ turn กันอีกคันหนึ่งครับ ประมาณเท่าไหร่พี่ ความสูง
ห้องต่ำกว่าแค่4เมตร80
4 เมตร 80จากไหนนี่นับจากไหนนี่
จากพื้นจากพื้น
จากพื้น4 เมตร 8นี่ <laughs> เกาะได้ปะนี่ เกาะไม่ได้ครับ นี่พื้นดิน นี่ความสูงจากคานนะครับ
ต้องตั้งให้มันเป็นเมตร
เอาชัวร์ๆเลย อยากรู้ครับ ความสูงเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ ประมาณ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ ประมาณเท่าไหร่
4เมตร 8อะ
4 เมตร 80ครับ ก็จากคานลงมาพื้นดินครับ4 เมตร 80